บทที่สี่ คิชมันซาลิมอักบาร์ก้าวเข้าไปในห้องนั่งเล่นเงียบๆ ที่โต๊ะปูผ้าขาวกลางห้อง พี่สาวคนโตของเขากำลังประคองถาดน้ำชาพร้อมของว่างไปที่นั่น ชานาสแก่กว่าเขาถึงสิบสองปี เพราะความรักเรียนของหล่อน ชานาสจึงได้มีการศึกษามากกว่าผู้หญิงสาวรุ่นราวคราวเดียวกันหลายคน หล่อนรักหนังสือ งานที่ห้องสมุดสำหรับประชาชนจึงเหมาะใจจนเจ้าตัวไม่ยอมนึกเปลี่ยนอาชีพไปเป็นอื่น คิชันเติบโตขึ้นมาอย่างเป็นน้องเล็ก เป็นตุ๊กตามีชีวิตที่ชานาสรักใคร่เอ็นดูเป็นนักหนา หากชั่วเวลาไม่กี่ปี ตุ๊กตาตัวน้อยๆนั้นก็เติบโตกลายเป็นหนุ่มน้อย รูปร่างสูงสูงเพรียว สูงใหญ่ยิ่งกว่าหล่อนมากมายนัก อย่างนึกไม่ถึงเชียวแหละ ท่านแม่ เขาเพิ่งจะเห็นมารดา แม่รอเลยเวลาน้ำชาไปตั้งนาน รับสั่งนั้นไม่เชิงบอกว่าทรงตัดพ้อ เมื่อวานไปจับงู วันนี้ไปไหนมาละจ๊ะ กุหลาบมาฮาวกระหม่อม เสียงที่ทูลกลับไปมองนิดนิด ลูกต้องขอประทานอภัย ลืมเวลา ชอบที่นั่นมากหรือลูก ไปดูอะไร มีอะไรเหลือจะให้ดู ไม่ใช่ของเราอีกต่อไปแล้ว ไปดูให้มันไม่สบายใจเปล่าๆ รับสั่งจบ ก็ทรงเอื้อมหัตถ์ไปรับถ้วยกระเบื้องพร้อมจานรองจากมือธิดา ชานาส สบพระเนตรคู่นั้นเงียบๆ คิชฮันไปที่ปราสาทสีชมพูเกือบทุกวัน เธอรู้ดี บางสิ่งบางอย่างยังติดตรึงในสำนึกและความรู้สึกของเขา บางเรื่องที่ท่านแม่ทรงเล่าประทาน เรื่องของราชตระกูล เรื่องของเสด็จตาของทูลหม่อมปู่ บาฮาดูชาที่สอง ผู้ซึ่งลี้ภัยการเมืองไปยังประเทศพม่า และมิได้เสด็จกลับคืนมายังอินเดียอีกเลย เรื่องของพระราชวงศ์ที่ครองประเทศมาถึงสามร้อยเจ็ดสิบกว่าปี เรื่องของศิลปะสถาปัตยกรรมที่รุ่งเรืองสืบทอดมาเป็นสมบัติของชนรุ่นหลังที่มาของรายได้ของแผ่นดินจากนักท่องเที่ยว สิ่งเหล่านี้ชานัชรู้ดีว่าคิชันซาบซึ้ง ดื่มด่ำ ภาคภูมิ พอๆกับสำนึกในความเป็นความมีของสายเลือดที่เอิบอาบอยู่ในกายของเขา ท่ามกลางความเป็นอยู่ และทรัพย์สินเงินทอง ที่ต้องจับจ่ายใช้สอยอย่างระมัดระวัง คิชันคือตัวแทนของอดีต และในความรู้สึกของท่านแม่ คิชันคือโมกุล ไม่ว่าจะเป็นบาบู ผู้ทรงพิชิตสุลต่านของอินเดีย อิบราฮิม เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก ไม่ว่าจะเป็นหุมายุน หรืออักบา ผู้ทรงเสกสมรสกับเจ้าหญิงฮินดู แห่งราชปุตนะ หรือซาจาฮัน ผู้ทรงสร้างทัชมาฮาล กระทั่งโอรังเซบ ลูกไปเดินเล่นที่สวนดอกไม้กระหม่อม เสียงทูลเบาๆ มือขาวนวลทว่าแข็งแรง เอื้อมไปหยิบถ้วยน้ำชาจิบเบาๆ ดอกไม้ยังสวยอยู่เลยจ้ะ กระหม่อม น้ำพุก็ยังมีน้ำ ลูกไปเล่นกีตาร์ที่นั่น เนตรคม แลจับเครื่องดนตรีที่ว่า นอกจากม้าแล้ว เครื่องดนตรีประเภทนี้เป็นที่โปรดปรานของเขานัก สายเลือดแห่งราชวงศ์โมกุลดูจะเต็มเพียบอยู่ในตัวเช่นกัน อักบาร์ ทรงจำได้แม่นยำ อักบาร์ที่ทรงรักม้าเป็นชีวิตจิตใจ เสด็จปู่ทรงเล่าประทาน ท่านเมื่อยังทรงพระเยาว์ อักบาร์และทหารของพระองค์ทรงมีกลยุทธ์จู่โจมศัตรูด้วยการควบม้าเข้าไปในเวลาเช้าตรู่แล้วถอนเสากระโจม ทั้งๆที่อยู่บนหลังม้าได้อย่างรวดเร็ว เกินกว่าศัตรูจะทันรู้ตัว อักบาเช่นกันที่ทรงเล่นโปโลยามราตรีทรงใช้ลูกบอลที่ทำด้วยไม้จุดไฟสว่าง คิชันก็รักม้า ทรงเคยเห็นลูกชายบนหลังม้า ทรงเคยเห็นเขาควบมันอย่างเร็วรี่ แล้วถอนหลักที่ปักอยู่บนดินต่ำ เรียราดได้อย่างครบถ้วน ทุกหลักทั้งๆที่อยู่บนหลังม้าเช่นนั้น พระเนตรทั้งคู่ร้อนเผา อดีตและประวัติศาสตร์ยังแนบนิ่งอยู่ในพระทัย ปฐมกษัตริย์ทุกพระองค์ทรงเป็นโมกุล ทรงปลาบปลื้ม รู้ซึ้งถึงค่าของศิลปะและสถาปัตยกรรมที่แต่ละพระองค์ทรงสร้าง ป้อมแดงในเดลี สุเหร่าที่มโหฬารที่สุดและชาจาฮัน ณบัดโอเดลีปัจจุบัน ส่วนชาลิมาที่ละฮอร์ ทัชมาฮาลท้ายสุด คิชันผู้อีกไม่นานเลยจะไปไกลถึงประเทศอังกฤษ ฐานะทางการเงินของท่านอยู่ในภาวะจำกัดเป็นอย่างนี้มานานแล้ว แต่คิชฮันจะต้องได้รับการศึกษาอย่างดีที่สุดจากแฮโร่ จะเป็นแคมบริดจ์ ไม่ได้ไปที่ไม่ได้ไปขี่ม้าหลายวันแล้วล่ะลูก ถ้อยคำรับสั่งอ่อนโยนดุจเดิม คุณหมอโทรศัพท์มาเพคะ นาซาร์เพิ่งจะนึกได้ เรื่องอะไรเหรือจ๊ะ หลานชายคุณหมอมาจากแฮโร่เพคะ ภรรยาคุณหมอจะขอชวนคิชันไปไปที่บ้านบ่ายพรุ่งนี้ คงจะอยากให้รู้จักกันไว้ เพราะจะต้องไปกินไปนอนเป็นเด็กประจำด้วยกันที่นั่น หมออูมาพูดกับแม่อยู่เหมือนกัน ดูเหมือนหลานชายคนนี้จะเป็นลูกของหมอฮัสสุ ก็ดีนะลูก ท้ายประโยคทรงเห็น ทรงหันพระองค์มาทางลูกชาย รู้จักกันไว้ไปถึงโน่นจะได้มีเพื่อน แม่ก็ไม่เคยรู้ว่าระบบกินนอนของโรงเรียนประจำที่ที่แฮโร่เป็นยังไง จะเหมือนที่นี่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ชานาทจับตามองน้องชายคนเล็ก คิชันเกิดได้ไม่กี่ปี พ่อก็ตาย นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของเด็กชายเล็กๆที่ติดพ่อ รักพ่อเป็นชีวิตจิตใจอย่างเขาทีเดียว ดูเหมือนว่าพ่อเองก็จะให้ความรักใคร่สนใจลูกชายคนเดียวอย่างที่สุด อย่างจะรู้ว่าช่วงเวลาแห่งการอยู่ร่วมกันในภาพนี้ นั้นสั้นนัก ความยากลำบากในการครองชีพ การจากไปของบิดา ประวัติศาสตร์ และอดีตของท่านแม่ ภาวะทางการเมืองปัจจุบัน ที่กระทบกระทั่งคนหนุ่มเลือดร้อนทุกคน คือสาเหตุแห่งความเศร้าหมอง อันลับลึกอันลึกล้ำในจิตใจของคิชัน ที่ชาที่ชานาชร่วมรับรู้กับท่านแม่เป็นอย่างดี ไม่จำเป็นกระมังกระหม่อม คิชันขยับตัว ลูกคิดว่าจะไม่ไปเรียนที่แฮโร่ เมื่อไม่ไปที่นั่น ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปพบหลานคุณหมออูมาให้ลำบากเลย ชานาชนิ่งอึ้ง ตกใจในคำพูดนั้นเหมือนกัน แม้จะเคยกริ่งเกรงอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่แน่ใจ จนกระทั่งได้ยินกับหูตนเองอย่างนี้ พูดอะไรอย่างนั้นคิชฮัน ชานาสใจหาย รู้มานานแล้วว่าเรื่องการศึกษาของน้องชายในต่างประเทศ คือความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ของมารดา ในขณะที่ท่านไม่ทรงเหลืออะไรไว้ให้ชื่นชม ปลาบปลื้มอีกต่อไปแล้ว ก็มีสิ่งเดียวที่ทรงฝากความหวังไว้ คิชฮันกับการศึกษา คิชฮัน ถ้อยรับสั่งของเจ้าหญิงยังคงอ่อนละมุนนุ่มหูดุจเดิม พระเนตรจับนิ่งที่ลูกชาย นึกยังไงถึงจะไม่ไปเรียนที่อังกฤษเล่าลูก เรื่องการศึกษาในต่างประเทศเป็นของสำคัญ เป็นความฝันของคนหนุ่มสาว ที่นี่ถ้ามีโอกาสไม่ใช่อย่างนั้นหรือจ๊ะ ทรงขยับพระองค์ไปใกล้เขาอีกนิด คิชฮันก็รู้ว่าพ่อกับแม่ตั้งใจจะส่งลูกไปเรียนไปรับการศึกษาที่นั่น แล้วเรื่องอะไรลูกถึงจะเปลี่ยนใจ เราไม่มีเงินกระหม่อม เสียงที่ทูลกลับมาหมองจนรู้สึก หากนั่นก็ยังไม่เท่ากับแววเศร้าในดวงตาคมจัดคู่นั้น ชานาสต้องทำงานที่ห้องสมุด วันหยุดก็ต้องรับจ้างสอนพิเศษให้เด็กข้างบ้าน ท่านแม่เองก็ทรงประหยัดเรื่องการใช้จ่าย การไปเรียนที่แฮโร่เพื่อจะไปต่อที่เคมบริดจ์ก็เท่ากับการทำลูก เท่ากับ ลูกทำให้ชานาสและท่านแม่ทุกข์ทรมานมากขึ้นอีกก็เท่านั้นกระหม่อม เราประหยัดเพราะเรายอมรับความเป็นจริง แต่ไม่ได้หมายความว่าแม่และพี่จะถึงต้องทุกข์ทรมานเพราะการไปเรียนของลูก แม่กันทุนการศึกษาไว้ให้แล้ว มาดูซะให้แน่ใจ แล้วจะได้เลิกกังวลสักที ชานาสเกือบจะไม่ต้องลุกตามเข้าไปในห้องแคบๆข้างหน้านั้น ท่านแม่ทรงมีรับสั่ง พร้อมทั้งให้เธอรับรู้เรื่องทุนที่คิชฮันจะต้องใช้จ่ายจนกว่าจะจบการศึกษาเรียบร้อยแล้ว มาลูกเข้ามาด้วยกันทั้งสองคนนั่นแหละ ถ้อยรับสั่งนั้นเหมือนจะทรงรู้ใจลูกสาว นั่นแหละ ชานาสจึงเดินตามหลังน้องชายไปเงียบๆ ห้องแคบๆนั้นมีเครื่องเรือนโบราณไม่กี่ชิ้นก็จริง หากแต่ละชิ้นเก่าแก่มีราคาค่างวดทั้งสิ้น แต่ก็ยังไม่เท่ากับเครื่องเครื่องประดับและอัญมณีที่ทรงเก็บงำรักษาไว้เป็นอย่างดี ทรงหยิบสายสร้อยโบราณที่มีทับทิมและมรกตเม็ดเคืองเท่าปลายหัวแม่มือขึ้นจากหีบเหล็กเก่าๆ ผ้ากำมะหยี่สีม่วงที่ห่อหุ้มไว้นั้นสีตกซีดแล้วก็จริง หากทันทีที่ทรงเผยห่อผ้า นาชาร์ตก็ต้องถอนใจเฮือก ถึงเธอจะเห็นสร้อยเส้นนี้หลายครั้ง หากคราใดที่ท่านแม่ทรงหยิบจับให้ดู อดีตและประวัติศาสตร์ก็ดูเหมือนจะมีอะไรอะไรขึ้นมาในความรู้สึกฉะนั้น แม่ไม่ได้มีเพียงสร้อยเส้นนี้เส้นเดียว ทรงรับสั่งเรื่อยๆ มรกตแต่ละเม็ด ทับทิมแต่ละเม็ด ยังแบบสร้อยอย่างที่เห็นอยู่นี่ ช่างทองและช่างเพชรที่ชำนาญจะบอกได้เลยว่าอยู่ในสมัยไหน นี่เป็นสร้อยในสมัยที่พระราชวงศ์โมกุลยังครองอำนาจ มรกตทับทิมที่ยังไม่ได้เจียระไนแบบนี้ เป็นแบบที่ใช้กันอยู่ในสมัยโน้นยังไงลูก ทรงหยิบสร้อยและกำไลพร้อมทั้งต่างหูและจี้ ใช้ห้อยบริเวณตีนผมตรงหน้าผากให้ดูอีกหลายชิ้น เครื่องทองเครื่องเพชรแต่ละสมัยมีแบบอย่างเฉพาะตัว สร้อยเส้นหนึ่งก็พอที่จะส่งคิชฮันไปแฮโร่จนจบชั้นหก อีกเส้นหนึ่งนี่สำหรับไปเรียนต่อที่เคมบริดจ์ ถ้อยรับสั่งเคลือลงพอรู้สึก พ่อตั้งความหวังไว้ว่าจะให้คิชฮันได้เข้าโรงเรียนมัธยมที่แฮโร่ ได้เป็นนิสิตที่เคมบริดจ์จนได้รับปริญญาชั้นเอก จะสาขาไหนก็ไม่เกี่ยงนะลูก แม่จึงพยายามให้ความหวังของพ่อเป็นจริงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อีกอย่าง ทรงวางพระหัตถ์ลงบนบ่าลูกชายเบาๆ คิชฮันก็เป็นคนเรียนหนังสือดี แม่คุยกับอาจารย์ใหญ่ที่โรงเรียนแล้ว ท่านเองก็ได้ บี เอ มาจากเคมบริดจ์เหมือนกันใช่ไหมลูก กระหม่อม นั่นแหละ ท่านบอกแม่ว่าลูกไปอยู่กินนอนที่แฮโร่สักสองปี ก็พร้อมจะเข้า ก็พร้อมสำหรับจะสอบเข้าเคมบริดจ์สองปีเท่านั้นเองนะลูก ชานาสมองน้องชาย เขายังก้มหน้านิ่ง สองตาจับอยู่ที่เครื่องเพชรในห่อกำมะหยี่สีม่วงเก่าเป็นอยู่ชั่วครู่ ของพวกนี้เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของท่านแม่ เสียงเขาพึมพำขึ้นในที่สุด ถ้าขายไปแล้วจะหามาทดแทนไม่ได้ เพราะเป็นของเก่าอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างราคาค่างวดของมัน ลูกก็คงไม่ไม่มีสติปัญญาจะซื้อกลับคืนมาถวาย